Ravenfield ภาค Urban Patrol คราวนี้เราไม่ได้เล่นเป็นหน่วยอีเกิลหน่วยตรวจการตอกต่อยนะครับ หน่วยอีเกิลไปญี่ปุ่นแล้ว แต่ว่ายังมีอีกที่หนึ่งที่มีเรื่องไม่แพ้กันนะครับ โอเค ตอนนี้เรือบรรทุกหุ่นโดรน หุ่น Android UMP สี่สิบห้า ประจำที่แล้วที่เกาะฮาลองเบย์แถวเวียดนาม โอเค เราไปยังจุดหนึ่งที่เป็นจุดลับที่สุด ที่ไม่มีใครรู้เป็นฐานของ เอ็น บี ซี ที่ขาดการติดต่อไป และเกิดเรื่องที่นั่น เกาะ Sentry Rock ฐานทัพเรดาร์ลับในแถวฮาลองเบย์ โอเค map ชื่อ Bay Fortress แต่ว่าในในนั้นชื่อ ใน Steam ชื่อ Sentry Rock Sentry Rock ก้อนหิน ป้อมปราการ โอเค เราจะเล่นเป็นหุ่น Android UMP สี่สิบห้า ปะทะกับ อะไรเนี่ย หน่วยปลอดเชื้อ เอ็น บี ซี ที่ขาดการติดต่อไป โอเค เราต้องไปดูว่ายังดีอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไงทำไมถึงขาดการติดต่อไป โอเค เราไปที่ส่งหุ่นโดรนไปที่ Sentry Rock กัน เกาะ Sentry เพราะว่าตอนนี้มันไม่รู้ว่ามีติดเชื้อหรือเปล่า ต้องส่งหุ่นไป หุ่นนี้สามารถฆ่าเชื้ออะไรได้ โอเค โอเค UMP สี่สิบห้า ต้องใช้ปืนจุด UMP สี่สิบห้า สินะ แล้วก็อาวุธต้องเป็นโอ้โห Machine Gewehr โอเค ยังไงต่อดี โห ตรงเกาะนี้เงียบไปเลย ตรงเกาะนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ โอเค ไป เสียงอะไรอะตามมา ตามมา ตามมา Regroup on me.
Nobody group on me โอเค ยูอี มาเร็ว ขึ้นมา โห ที่เกาะนู่นกำลัง ทำสงครามนัวกันเลย ปืนกล มีจรวด หลังชีวิตกระติ๊ดเดียว อะไรอะพลังอะไรอะ ยิงยิงยิง เดี๋ยวเรามีการยิงมาจากตรงจุดนู้น ทำลายป้อมปราการ เฮ้ยระวัง โอเคเรายึดได้แล้ว ระวังป้อมปราการ ระวังชนป้อมปราการ ซ่อมด่วน โอ้ซ่อมได้นิดเดียว เฮ้ย เอ็น บี ซี หน่วย เอ็น บี ซี ยิงมาครับ เอ้ยหน่วย เอ็น บี ซี ยิงมา โอ้ยิงหุ่น ยู เอ็ม พี กันเหรอ โอเค โอเคทำลายป้อมปืน เอ เอ ของ เอ็น บี ซี แล้ว ป้อมปืน เอ เอ ทำลายปืนป้อมปืน เอ เอ ป้อมปืน เอ เอ โอเค คอปเตอร์เมาหัวบิน มึนหัวมากเลย หุ่น ยู เอ็ม พี มึนหัว โอเคยึดได้แล้ว เอ็น บี ซี เฮ้ยมีการยิงมา ออกมาเร็วพวก ไม่ไม่นะ โอเค จะขึ้นไปไงเนี่ย ได้ยินเสียง เหมือน ได้ยินเสียงซอมบี้ ยืนยันได้ยินเสียงซอมบี้ เครื่องตกไปแล้ว จำนวน หุ่นดอถูกทำลายไปเยอะ อันตราย กำลังเข้ามาพบ เอ็น บี ซี ทำการยิงฆ่าเชื้อ Reloading ทำการถูกทำให้ปลอดเชื้อแล้ว ได้รับการ โดนแรงกระแทก ได้ยินเสียงพลังวิเศษ พลังประหลาด เออ แย่แล้วเจอพลังประหลาด เฮ้อ แย่แล้ว มันมีการใช้ป้อมปืน ระวัง โอเค เกิดที่เกาะได้ไหม โอเคปิดระบบหุ่นตัวนี้แล้วก็ไปเกิดที่เกาะ โอเคหุ่น Android ที่เกาะเตรียมพร้อม ป้อม ระวัง ผู้ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้อถูกกำจัด ไปด้านล่างจะจะไปด้านบน รีโหลดรอ UMP สี่ห้า ระวังผู้ติดเชื้อ จัดการผู้ติดเชื้อแล้ว มีพบเป็นผู้ติดเชื้อเดินมาด้านนอก เตรียมพร้อมทำลายผู้ติดเชื้อ โดดร่ม พบผู้ติดเชื้อ ระวัง เอื้อ ผู้ติดเชื้อพลังเยอะเหลือเกิน กระจอก ผู้ติดเชื้ออยู่ด้านล่าง อ่า โอ้ ผู้ติดเชื้อ ทำลายผู้ติดเชื้อ โอเคจะคุมกันให้ พบผู้ติดเชื้อด้านหน้า ทำลายผู้ติดเชื้อแล้วระวังด้วยระวังผู้ติดเชื้อ ระยะประชิด ผู้ติดเชื้อไม่ตาย ไม่ตาย ผู้ติดเชื้อแกล้งทำเป็นตาย ระวังด้วย ผู้ติดเชื้อเยอะเหลือเกิน ระวัง เออ ผู้ติดเชื้อโดนผู้ติดเชื้อเตะตกน้ำแล้วครับ หุ่นแอนหุ่นแอนดรอย ยู เอ็ม พี สี่ห้า ผู้ติดเชื้อโดนเตะตกน้ำ โอ้ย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  มีผู้ติดเชื้อในน้ำ ใช้ ปืนกวาดล้าง หุ่นแอนดรอยใช้ปืนกวาดล้าง ผู้ติดเชื้อกำลังไปทางคุณระวังด้วย รับทราบ หุ่น Android ยู เอ็ม พี สี่ห้า รับทราบ กำลังทำการ โดนย้ำไปแล้ว ระวัง พลังวิเศษมันยิงอยู่แถวนี้ ผู้ติดเชื้อ อยู่ไหนเออ ตะกี้อะไร ไม่ตายหรอก ตายยากตายเย็น โอเค ยืนบนนี้เป็นที่ยิงฟรีได้ ฮัลโหลอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้อ เออ โดนผีเกาะหัวหรือเปล่า อะไรผีเกาะหัว มันมีอาวุธของ ปีศาจช่วงนี้อยู่ ระวังด้วย พวกมันกำลังเสียเปรียบแต่ว่า แต่มันมีการยิงจากบนฟ้าระวังด้วย อาวุธ ยู เอ็ม พี สี่ห้า โอเคเครื่องบิน เอ เท็น Thunderbolt มีการยิงมา คอปเตอร์บินจากบนฟ้า พบจุดมุมบนท่าเรือแล้ว กำลังจะยิง สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดระยะประชิด ซอมบี้ระยะประชิด ไม่ตาย มีการมหากาฬโอ้ มีโจมตีจากด้านหลังระยะไกล โจมตีระยะไกลมันใช้โจมท่าโจมตีอะไรกัน อย่า อย่าเข้าประชิด อย่าทำการประชิดขอย้ำอย่าทำการประชิด ถ้าการประชิดมันได้เปรียบมาก ทำการเฮดช็อตเรียบร้อยแล้ว มันแกล้งตายแต่ไม่ตาย ผีเกาะหัวเห็นแล้วผีเกาะมันใช้อาวุธผีเกาะหัว ระวังการ พบแล้วว่าอย่าประชิด มินิกัน ทำการลดจำนวนระยะไกล พลังบาเรีย มันใช้พลังบาเรีย พลังอ้วก กรด มันใช้พลังกรด ศัตรูอยู่ตรงไหน ลดจำนวนศัตรูพลังผีก่อหัว ระวังมันตุยหลัง ด้านบน มาเรื่อยๆเลย มินิการอัดกระสุนไม่พอก็ได้ ไม่มาไม่ยอมหยุดไม่หย่อน หลังวิเศษอะไร หลังพบหลังสีจำนวนมาก ในระดับที่กลายพันธุ์ได้ ระวังมันรีสปอนอัดหน้า ไม่พบ มิตรมีแต่ศัตรูเออ พวกมันมาอีกแล้ว ระวังด้วยด้านบน โอเคจุดด้านบน มันอยู่ด้านล่างเต็มเลย ทำการโดดร่ม Regroup ประจำการป้อมปราการ Attack ผีเต็มเลย ใช้ยืนยันใช้ minigun ใช้อาวุธหนักจัดการละ จัดการหุ่น UMP สี่สิบห้า ทั้งหมดเลย มันมาไม่หยุดหย่อนเลย กับบางนี่กันได้อยู่ กับบางบาเรียใช้พลังวิเศษเต็มไปหมด ทำการกวาดล้าง มันใช้ม่านพรางตา กำลังลดจำนวน ระวังด้วยมันกำลังมาเต็มเลย มันกำลังไปทางคุณ แน่ มีหลบหลีกด้วย คอปเตอร์อะไรก็ไม่รู้ คอปเตอร์ศัตรู ระเบิดตายหาหมดทั้งลำ มันขับคอปเตอร์ได้ด้วยระวังด้วย มันกำลังไปทางคุณทุกที่ทุกทางเลย โอเค เหลือแต่ ยึดทิศและล่างไว้ได้แล้ว สัตว์ประหลาดกำลังไปทางคุณ คอปเตอร์อะไร คอปเตอร์ผสมพันธุ์กันแล้วเหรอ โอเคบินได้ขึ้นได้แล้ว คอปเตอร์ของ เอ็น บี ซี สถานการณ์ มีการระเบิดของนิวเคลียร์กระเด็นไปหมดแล้ว สถานการณ์รอบทิศ เหมือนไม่พบ ศัตรู ทำการลงจอด bye bye คอปเตอร์ Reloading พบศัตรู ยิงเป็นร้อยนัดไม่ตาย แม็กจะหมด ศัตรูกำลังขึ้นมาทางบนด้านบน ระวังจ้าเอศัตรู ศัตรูเหลือน้อยแล้วศัตรูเหลือน้อยแล้ว น่าจะไปจุดอื่น ศัตรูอยู่ที่ฐานล่าง ระวังด้วย พบศัตรูจุดฐานล่างฐานล่าง ท่าเรือด้านล่าง รับทราบรับทราบ กำลังทำการโดดโรยตัว บุ๋ง กำลังมุดน้ำไปที่ท่าเรือ พบ ฐานศัตรูจำนวนมาก ศัตรูวิ่งผ่านเลย ไม่สามารถขึ้นทางนี้ได้ไม่สามารถขึ้นทางนี้ได้ไม่งั้นตาย โหเฮ้ย ไม่งั้นตาย หุ่น ยู เอ็ม พี สี่ห้า ตายได้ด้วยเหรอ เสียก็คือตาย จนกว่าจะมีคน ซ่อมได้ก็คือตาย โอเค อาวุธ ยู เอ็ม พี สี่ห้า ขึ้นฝั่งแล้ว ยินดีกันให้พร้อม เงียบจัด พบสัตว์ประหลาด ระยะไกล กำลังปาร์ตี้กันใหญ่เลยขอร่วมวงด้วยคน ยิงกำลังบุกมา ทำลาย พบจำนวนมากพบศัตรูจำนวนมาก <coughs> กำลังตั้งป้อมยิงระยะประชิด กำลังตั้งป้อมยิง เพื่อทำลาย <coughs> แผนการหลังชนฝา ฮัลโหลอยู่ตรงไหน กำลังด้านบนกำลังโดนยึดด้านบนกำลังโดนยึดย้ำ กระสุนมีเหลือเฟือยิงฟรี ชนะแล้วแต่ว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ระวังศัตรูลอยหลัง ศัตรูแอบตรงนี้ทำให้ยึดไม่ได้ เขาแล้วบุกยึดบุกยึด จัดการสอยเรียบร้อยแล้ว ประจำที่ อาวุธสี่ห้า ศัตรูมุดน้ำแอบอยู่ ก็เลยไม่นี่โอเคยึดท่าเรือได้แล้วยึดท่าเรือได้แล้วไปทางนี้ ขึ้นมา รับทราบรับทราบ อยู่ด้านบนโดนจัดการเรียบร้อยแล้ว ศัตรูอยู่ด้านบนโดนจัดการเรียบร้อยแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ยึดเกาะ Sentry เป็นไปอย่างเสร็จสมบูรณ์ ทำการ ทำลายปล่อยให้ปลอดเชื้อ โอเคมากับฉัน ฉันจะเป็นผู้หมู่ Regroup on me ไปรายงานตัวด้านบน อาวุธสี่ห้า ไป โอเคควบคุมสถานการณ์ได้แล้วควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว มี คอปเตอร์เสร็จมา กองดองนิดหน่อย โอเค เกาะ Sentry Rock โดนยึดได้แล้ว Regroup Regroup ไม่พบศัตรูไม่พบศัตรู โอเค เอาละตอนนี้หน่วย อาวุธ ยู เอ็ม พี สี่ห้า ได้ยึด เออเกาะ Sentry Rock ได้แล้ว โอเค จะส่งหน่วยปลอดเชื้อ จะส่งอาวุธฆ่าเชื้อไปให้ หน่วยหุ่นหน่วย ยู เอ็ม พี สี่ห้า รับทราบไหม รับทราบค่ะรับทราบรับทราบ โอเคดีมาก เลิกกัน เป็นไงครับการเล่น เป็นหน่วย ยู เอ็ม พี สี่ห้า ของ เฮ่อทีวี Sleeepy gamer คนง่วงเล่นเกม Ravenfield แล้ว กลับมาพบกับ Girls' Frontline เอ้ยไม่ใช่เออ Ravenfield ในตอนต่อไป ดูซิว่า เฮ่อทีวีจะไปด่านไหนต่อ โปรดติดตาม โอ้ เกาะป้อมปราการนี้ความจริงตียากมากครับแต่ว่า บอทช่วยนะครับเนี่ย โอเค กำจัดผู้ติดเชื้อให้หมด ทำไมไปทางลัดทางนั้น โอเคมากับฉัน <coughs> โอเคจะขึ้น คอปเตอร์กับฐาน เอ๊ะทุกคนขึ้นมาแล้ว <coughs> กำลังบินออกไป กำลังกลับไปที่เรือ เรือบรรทุกเครื่องบิน เตรียมมาตรการปลอดเชื้อ รับผู้ที่กลับมาจากฐาน สนามรบ เตรียมมาตรการปลอดเชื้อด่วน รับทราบรับทราบ ฐานบินรับทราบ <coughs> โอเคลงจอดแล้ว อยู่ตรงนั้นก่อนเตรียมมาตรการปลอดเชื้อ รอสักครู่ เอ สิบ Thunderbolt เออฮิวอี้โอเค แจ๋ว Ravenfield โดย เฮ่อทีวี